สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกันจังนะครับกับช่วงหุ้นกันจังนะครับวันนี้เราจะมาโอนเงินเข้าพอร์ตเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับจากบัญชีกรุงเทพนะครับแล้วก็กสิกรอย่างละ 5,000 นะไปเริ่มต้นกันที่แอปธนาคารกรุงเทพกันก่อนเลยไป ปกติผมจะไม่ค่อยได้ใช้แอปนี้นะครับเพราะว่าเงินเดือนจะเข้าอีกบัญชีหนึ่งแต่ว่าบัญชีนี้ตอนนี้จะมีเงินอยู่2อย่าง3อย่างที่เข้านะครับอย่างแรกคือ เงินปันผลของหุ้นที่ผมซื้อไว้นะครับผมอันนี้คือ detail ที่ผ่านมาที่ผมเคยได้นะก็จะเป็น186 บาท391 บาทแล้วก็24 บาท นะครับแล้วก็เงินโอนจากต่างประเทศรายการที่2ที่เห็นนะครับจะเป็นเงินของ YouTube ที่ผมทำได้แล้วก็ อันแรกก็จะเป็น 17,707 บาทนะครับผมอันนี้ก็เป็นเงินจาก YouTube เช่นกันที่ผมทำช่องอีกช่องหนึ่งไว้ โอเคไปโอนกันเลยไป อันดับแรกเรามาที่หน้าแรกก่อนนะครับพอมาที่หน้าแรกเสร็จปุ๊บเราเลือกตรงนี้ครับ จ่ายเงิน คลิกเข้าไปเลยพอคลิกเข้ามาเสร็จนะครับตรงนี้จะเป็นรายการที่ผมเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ละแต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ให้เราไปเลือกที่เลือกผู้ให้บริการนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็เลือกไปที่บมจ.หลักทรัพย์บัวหลวงเพราะผมทำกับของหลักทรัพย์บัวหลวงไว้นะ โอเค คราวนี้ มันจะมีหมายเลขอ้างอิงที่1แล้วก็หมายเลขอ้างอิง2เราก็ต้องมาดูกันว่าอันไหนคืออะไรนะครับอ้างอิง1จะเป็นเลขบัญชีของเราครับบัญชีหุ้นของเรานั่นเองส่วนอ้างอิงที่2นะครับจะเป็น หมายเลขบัตรประชาชนนะครับไปกันเลย ตัวเลขเหล่านี้นะครับผมขอปิดไว้เป็นความลับส่วนตัวนะครับเพราะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะอันนี้จะเผยแพร่ไม่ได้นะครับโอเคต่อจากนั้นก็ไปขั้นตอนต่อไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาใส่จำนวนเงินที่จะโอนลงตรงนี้นะครับผมก็คลิกเข้าไปใส่ได้เลย สมมติว่าผมใส่นะ 5,000 บาท โอเค พอใส่จำนวนเงินที่จะโอนเงินเสร็จนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับจะเจอคำว่า ต่อไปกับยกเลิกรายการนี้นะครับแล้วก็บอกว่าต่อไปเลยโอนไปเลย พอมาถึงหน้าสรุปรายการนะครับก็ตรงนี้เราจะโอนเงินไปทั้งหมด 5,000 บาทแล้วก็ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ หลังจากนั้นก็กดยืนยันไปได้เลย ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ โอเคทำรายการสำเร็จแล้วครับ ยอดนี้ก็จะโอนเข้าไป 5,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปแอบส่องพอร์ตเราก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม จะสังเกตเห็นว่าจากยอดเงินที่อยู่แค่ 8,638 บาทนะครับ ตอนนี้กลายเป็น 13,638 บาทแล้วนะครับ ก็คือโอนปุ๊บเข้าปั๊บเลย 5,000 บาทนะครับสำหรับ ธนาคารกรุงเทพนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราโอนวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรพวกนี้หรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ อันนี้อาจจะต้องรอหน่อยนะ โอเค ไปต่อกันที่แอปกสิกรไทยกัน มาต่อกันเลยครับ อันนี้ภาพอาจจะเบลอนิดนึงนะ เดี๋ยวก็ มองข้ามมันไปนะ สมมุติว่ามันชัดแล้วกัน โอเค มาที่หน้านี้เสร็จปุ๊บ เราก็ไปกันที่ จ่ายบิลนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วให้เลือกคำว่าอื่นๆนะครับ หลังจากนั้นเราขี้เกียจเลื่อนหาครับ ให้เราค้นหาตรงนี้ด้วยคำว่า บัวหลวง ก็พิมพ์แค่คำว่าบัวก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเลขบัญชีก็ใส่เลขบัญชีลงไปเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเลขบัตรประชาชนก็ลงไปเลย แล้วก็จำนวนเงินก็ใส่เข้าไปตามที่ต้องการที่จะโอนนะครับ แต่เหมือนเห็นบอกว่าขั้นต่ำจะต้องไม่ต่ำกว่า 3,000 นะ เสร็จแล้วกดต่อไป พอมาถึงหน้านี้ครับ เหลือแค่กดยืนยันอย่างเดียวแล้ว กดไปเลย ปัง สุดท้ายใส่รหัสผ่านครับผม และก็เหมือนเดิมนะครับ โอน 5,000 บาท ไม่มีค่าธรรมเนียมเหมือนเดิม โอเค ไปเช็คที่พอร์ตกันเลย ไป และแล้วเงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดตอนนี้ในพอร์ตเรามี 18,638 บาทที่สามารถซื้อหุ้นได้นะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าอาจจะหาหุ้นซื้อเร็วๆนี้แหละ ส่วนหุ้นที่เราซื้อไว้ตอนนี้ก็กำลังไปได้ดีเลย ถึงแม้ว่าภาวะตลาดมันจะแดง แต่ว่าด้วยการวางแผนของเราแล้วว่ามันต้องขึ้น ซึ่งไม่มีความรู้นะ แค่จินตนาการเฉยๆ ก็ยังขึ้นอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็บวกมา ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าก็ยังจะถือต่อไปครับ ถือต่อไปยาวๆเลย อาจจะเป็นหลากหลายปีเลยนะสำหรับหุ้น 3 ตัวนี้นะครับ น่าจะ 3-4 ปีหรือ 5 ปี หรืออาจจะยาวกว่านั้นนะครับ ถึงจะขาย คือมันจะขึ้นจะลงก็ช่างหัวมัน เราจะถือไว้อย่างนี้แหละ สำหรับตอนนี้ก็ เอาไว้สั้นๆเพียงเท่านี้พอ ตอนต่อไปก็มาดูกันว่า เราจะไปเลือกซื้อหุ้นตัวไหนกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อๆไป ถ้าไม่ค่อยได้ลงคลิปต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ายุ่งอยู่กับช่องนั้นอยู่ แล้วก็ยังมีงานประจำที่ต้องทำอยู่นะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ